สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ มิ้นนะคะ เป็นผู้จัดการศูนย์บริการ Aionmilestone นะคะ สุวินทวงศ์ นะคะ เดี๋ยววันนี้มิ้นนะคะ กับคุณแก๊สจะพาไปดูในส่วนของเรื่องระบบ Cruise Control นะคะ ที่อยู่ในรถ AION Y Premium นะคะ สี่เก้าศูนย์ และ สี่หนึ่งศูนย์ นะคะ ระบบตรงนี้เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตส่งให้ทางคุณแก๊สอธิบาย นะคะ
ระบบ Cruise Control AION หลักๆแล้ว ใช้ในการควบคุมความเร็วของรถยนต์ การขับรถยนต์ให้อยู่ในช่องระยะทาง การขับรถคันหลังเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่ครับ
ระบบตรงนี้นะคะมิ้นขออนุญาตอธิบายง่ายๆนะคะ โดยปกติแล้วอะค่ะ เวลาเราขับรถยนต์นะคะ อยู่ใน การจราจรที่ติดขัดนะคะ แน่นอนเราจะต้องเลี้ยงเบรกรวมถึงการเลี้ยงคันเร่งด้วยนะคะ แต่ระบบตรงนี้นะคะที่อยู่ในรถ AION Y PLUS Premium นะคะ คุณจะมีความสะดวกสบายมากนะคะ เนื่องจากว่าคุณไม่ต้องเลี้ยงเบรกไม่ต้องเลี้ยงคันเร่งนะคะ รถของเรานะคะก็จะขับตามรถคันหน้ารวมถึงการรักษาระยะห่างด้วยนะคะ แต่ระบบจะใช้งานยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ การทดลองนะคะจะทดลองในสนาม test drive นะคะ ซึ่งเป็นของเราเองนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เราพาไปดู ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนาม test drive ของเราแล้วนะคะ พื้นที่ที่เราจะมาลองระบบตรงนี้นะคะ Aionmilestoneสุวินทวงศ์นะคะ ทางเรามีสนาม test drive ของเราเองนะคะ ซึ่งเป็นสนามที่ใหญ่แล้วก็กว้างขวางนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเรามาลองระบบตรงนี้กันเลยค่ะ ว่าระบบ Cruise Control นะคะ มันใช้งานยังไง เปิดใช้งานยังไง ปิดใช้งานยังไง และฟังก์ชันของมันมีอะไรบ้าง นะคะ ยังไงเดี๋ยวให้อ่าคุณแก๊สทดลองระบบค่ะ เดี๋ยวยังไงดีคะคุณแก๊ส เดี๋ยวเราจะตามคันหน้า
เดี๋ยวลองตามคันหน้าก่อนครับ วิ่งตามคันหน้า แล้วเราจะลองใช้
อ่า
Cruise Control ในการรักษาระยะห่าง และการช่วยการชะลอเวลารถเข้าใกล้คันหน้า
ตรงนี้ต้องชี้แจงก่อนว่าก่อนที่เราจะใช้ระบบได้เนี่ย ความเร็วเราจะต้อง ยี่สิบ ขึ้นไป ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
ยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไป
ค่ะ
แล้วเรามา ต่อคันเกียร์ฝั่งขวาสองครั้งครับ ระบบ Cruise Control ก็ทำงานแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรา กำลังวิ่งตามคันหลัง นี่ครับ รถมันก็ชะลอให้ถ้าเรายิ่งใกล้รถคันหน้ามากเท่าไหร่ นี่ครับ
ตอนนี้คุณแก๊สก็
อันนี้ผมไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยครับ ปล่อยแค่เลี้ยงพวงมาลัยเฉยๆครับ
อืม ค่ะ พวงมาลัยเราก็จำเป็นต้องจับไว้เนาะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ยังไงตัวรถก็จะเตือนให้เราจับพวงมาลัยอยู่ดี
ใช่ครับ
ค่ะ
เราสามารถปรับระยะให้ห่างใกล้จากรถคันหน้าได้ครับ ด้วยการกดที่ปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยครับ ปุ่มที่เป็นรูปรถแล้วมีขีดล่างเนี่ยครับ
แค่กดคลิกที่ปลายนิ้วเท่านั้น
อ่า อันนี้เราจะมาให้รถมันวิ่งใกล้รถคันหน้ามากขึ้นครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
อ่า มีสองระดับครับ ใกล้กับไกลเลย
โอเค ตอนนี้เท้าของคุณแก๊สนะคะ ไม่ได้อยู่ที่คันเร่งและไม่ได้อยู่ที่เบรก
ไม่ ใช่ครับ
นะคะ รวมถึงมือเองเนี่ย ก็เพียงแค่ประคองไว้เท่านั้น นะคะ อ่า คันหน้าเลี้ยวเราก็จะเลี้ยวตามด้วย ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะสั่งการให้ระบบนี้ยกเลิกล่ะคะคุณแก๊ส
เพียงแค่แตะเบรกครับ แตะเบรกปุ๊บ
แตะเบรก
ระบบทุกอย่างก็จะตัดทำงานไปเลย ไม่สามารถทำงานได้ ถ้าเราอยากจะใช้ต่อเราก็มา stop ที่คันข้างพวงมาลัยสองครั้งเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม ค่ะ แล้วระบบตรงนี้นะคะ มิ้นเตือนก่อนเลยว่า ถ้าท่านปล่อยมือจากพวงมาลัยเลยเนี่ย แล้วถ้าระบบตัวรถเตือนแล้วให้ท่านจับพวงมาลัย และท่านยังไม่จับพวงมาลัยระบบตรงนี้จะยกเลิกอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าเขาก็เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ผู้ขับจะต้องมีสติ นะคะ ทุกครั้งที่ขับรถค่ะ โอเค ตอนนี้ระบบ Cruise Control ของเราทำงานอยู่นะคะ อ่าเห็นไหมคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ รักษาระยะห่างจากคันข้างหน้า นะคะ รวมถึง รักษานะคะ ให้รถเนี่ยอยู่ในเส้นถนน เดี๋ยวพ้นโค้งนี้ไปมิ้นจะสั่งให้คันหน้าหยุดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารถของเราเนี่ยจะหยุดตามคันหน้าหรือไม่ นะคะ โอเค คันหน้าขับไปก่อนค่ะ ขับไปก่อนนะคะ โอเค คันหน้าชะลอพร้อมหยุดค่ะ คุณแก้ขาอยู่ข้างบนนะคะ ไม่เอาลงไปนะ อ่า เห็นไหมคะ ระบบ cruise control ทำงานนะคะ รถ ของเราที่เราขับอยู่ตรงนี้ หยุดตามคันข้างหน้า นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ในส่วนของระบบ cruise control ที่เราพาทุกท่านไปรับชมเมื่อกี้ นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าระบบ cruise control เราเนี่ยมันจะมีความแม่นยำมากๆนะคะ ในการจับรถคันข้างหน้าก็ดีนะคะ หรือว่าเป็นในการจับเส้นถนนก็ดีนะคะ อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นค่ะว่าระบบตรงนี้จะสร้างความสะดวกสบายมากๆต่อผู้ขับขี่ นะคะ บางท่านใช้รถในเมืองนะคะ ที่มีการจราจรที่ติดขัด นะคะ ตรงนี้ท่านก็สามารถมั่นใจได้เลย นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการนำรถเข้าศูนย์บริการนะคะ หรือว่าต้องการโทรมาสอบถามเนาะในเรื่องของการใช้งานนะคะ ทางเราก็ยินดีให้ข้อมูลนะคะ แล้วก็ยินดีบริการท่านนะคะ โดยท่านสามารถติดต่อเข้ามาได้เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ เนาะมิ้นแล้วก็คุณแก๊สเนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมีอะไรมาแนะนำลูกค้าบ้าง หรือว่าเราจะมีอะไรมานำเสนอลูกค้าบ้างนะคะ กับรถ AION Y PLUS นะคะ Premium สี่หนึ่งศูนย์ และ สี่เก้าศูนย์ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ